ทำงานฟาร์ม ฟาร์มวัวอิสราเอล ทำงานแต่ละวันครับ ไล่วัวอาบน้ำครับช่วงนี้เป็นหน้าร้อน คลายร้อนให้วัวครับ จะมีพัดลมครับพัดลม พัดลมใหญ่ จะไล่วัวเข้ามาทีละคอกกับทีละคอก ไปอาบน้ำประมาณหนึ่งชั่วโมง เราก็จะปล่อยกลับไปครับ ก็จะเดินกลับไปกลับไปแล้วคอกมัน อากาศร้อนครับ ถ้าไม่คลายร้อนนี่น้ำนมก็จะไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันร้อนมันไม่กินอาหาร เพราะว่าทุกตัวจะมีเบอร์นะครับมีเบอร์ มีเบอร์ติดหลังหมดทุกตัวครับง่ายต่อการดูแลรักษา เวลาวัวเจ็บป่วยมา ครับมีเบอร์ครับ มีเบอร์ทุกตัวครับ น้ำก็เปิดแล้วครับน้ำเปิดอัตโนมัติครับ ต้องหลบเข้ามุมก่อนครับตอนนี้ น้ำเปิดครับเราต้องหลบเข้ามุมก่อน ประมาณห้าถึงสิบวินาทีต่อครั้ง พัดลมก็ทำงานตลอดครับพัดลม ครับ ครับน้ำตันแล้วครับ แต่พัดลมยังทำงานครับ นี้เราจะไล่วัวกลับครับทีนี้ ไล่กลับครับ คอกสองครับไล่กลับไป ไปเฮ้ยเฮ้ย คอกสองเสร็จแล้วครับปิดประตูรั้วไว้ นี่คอกสามครับพอได้เวลามันก็เดินมาครับมันร้อน กำลังเดินมาแล้วครับยังไม่ได้ไปไล่เลย นะครับไปไล่กัน ไปไป ไปไป นี่พัดลมทุกคอกนะครับเพื่อวัว พอมันร้อนมันก็จะมาชุมนุมอยู่ตรงนี้แหละครับขี้ก็เยี่ยวใส่ตรงนี้ น้ำก็เละ ครับพอเรามาไล่มันก็จะเดินไปครับ ตากแดดไปนู่นครับตรงที่อาบน้ำนู่นครับ ครับมาไล่ครับไล่มันก็จะเดินไปครับ มันรู้ครับวัวอย่างนี้ นะครับ จะเดินไปเป็นสายไปนู่นครับ วัวครับ คอกนี้ประมาณ ร้อยกว่าตัวครับ ร้อย ห้าตัวร้อยสิบตัวนะครับ แต่เป็นวัวตัวเล็กครับเลย เยอะหน่อย รีดนมก็ ร้อยกว่าตัว คอกละร้อยคอกละเก้าสิบตัว นะครับ ไปแล้วครับ มันจะหมดแล้วครับ ไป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  ไปไป เอาละครับเดินไปครับ คอกที่สามครับ อาบน้ำ น้ำเสร็จเราก็จะมาไล่คอกฝั่งนู้นครับเข้าไป สิบเอ็ดโมง ห้าสิบแล้วครับต้องเปลี่ยนออก เพื่อไปรีดนมต่อครับ ฝั่งนี้ก็ไล่พวกนี้ไปเสร็จ มันก็มีรถไถครับรถไถ ไว้ไถขี้ ขี้วัวที่มันขี้เป็นน้ำเวลามันนอนมันจะตัวมันจะสกปรกครับ เราก็ต้องไถ พรวน ให้ดินมันแห้งเผื่อเวลาวัวนอน หัวนมมันจะได้ไม่เลอะครับ ต้องไถทุกวันครับเช้าเย็น เช้าเย็นครับ เดี๋ยววัวมันจะได้สะอาดครับ เวลารีดจะได้สบายครับ ไป่ะป่ะป่ะ ครับจะมีรถไถ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจครับ เดี๋ยวไล่วัวอาบน้ำก่อนครับผมสวัสดีครับ